ประสบการณ์นะคะ ว่าตอนเนี้ยตัวเองก็มีอาการแบบไม่สบายมาหลายเดือน เป็นผู้หญิงอะจะเข้าใจนะคะว่าอาการเนี่ยมันจะแบบ เราเจ็บอะ เจ็บถ่วงมดลูกอะค่ะ แล้วก็ แต่การตรวจมดลูกประจำปีเนี่ย เราก็ทำทุกปีอะเนาะ ผู้หญิงทุกคนต้องรู้อะเนาะ ก็จะมาเล่าประสบการณ์วันนี้เนาะ วันนี้ก็ แล้วก็ไปตรวจอะนะคะ ไปตรวจประจำปี เอ้ย ไม่ใช่ประจำปี ไปตรวจเพราะว่าเรามีอาการปวดนะคะ หน่วงมดลูกอยู่ตลอดเวลาเนาะ แล้วทีนี้ คุณจะไปตรวจอะ คุณแบบเราก็คิดว่า เราจะไปตรวจเพื่อความสบายใจอะเนาะ ก็เดินไปแล้วก็ถามว่าหาข้อมูลนะ ก็เซิร์ช เซิร์ช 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 หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะเนาะ ว่า เนี่ย คือการเจ็บหน่วงมดลูกเนี่ย มันคือผู้หญิงเนี่ยเข้าใจว่ามันทรมาน นั่งมันก็ยังหน่วง เดินมันก็ปวดนะคะ เดินนานๆก็ปวด เสร็จแล้วเนี่ย คือตัวดิฉันเนี่ยก็เลยแบบขวัญเนี่ยก็เลยไปว่า วันนี้ขอไปตรวจเพื่อความสบายใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไรเนาะ ว่าตัวเองเป็นอะไร ไอเราก็อยากจะให้มันสบายใจด้วยว่าเป็นอะไร หรือว่าถ้าเป็นอะไรมากไปเราก็จะได้รักษาได้ทันเนาะ แล้วก็ไปตรวจ <coughs> แล้วก็ตั้งใจไปตรวจอย่างดีเลย ไปถึงก็ไปคุยกับ เขาก็ซักประวัตินะเนาะ เริ่มแรกเขาก็ซักประวัติเลยว่า เนี่ย เราก็บอกแจ้งเนาะ วันเดือนปีเกิด น้ำหนักอะไรไปเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็บอกว่า เนี่ย เขาก็ถามว่าเราตรวจภายใน ตรวจมะเร็งหรือยัง เราก็บอกว่าตรวจแล้ว แต่มันยังตรวจละ แต่ว่ามันยังไม่ครบนะคะ ครบกำหนดอีกรอบนึง อีกปีนึง อะไรอย่างเงี้ย เราก็แจ้งเขาไปเรียบร้อยแล้วว่าตรวจแล้ว แต่ว่า 2-3 เดือนเนี่ยเราปวด ปวดตลอดเลยนะ ปวดแบบ คือแบบ มันปวดแต่ปวดแบบทนได้อะ ปวดหน่วงๆอะ เป็นผู้หญิงจะเข้าใจคำว่าปวดหน่วงๆ ปวดหน่วงๆมดลูกอะ ปวดแบบประมาณแบบ ถ้าคนเคยคลอดลูกก็จะประมาณแบบคลอดลูกเสร็จใหม่ๆ มันก็จะปวด มันก็เหมือนมีอะไรคาอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ใครเป็นมั่งคะ ใครเคยเป็นมั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันนะคะว่าทำยังไงให้มันหาย แต่แม่ขวัญไปเนี่ย แม่ขวัญไปถึงปุ๊บ หมอก็บอกเลยว่า เป็นเพราะคุณอ้วน คุณเลยเจ็บมดลูก ทำให้หน่วง เอา มันสาเหตุนี้อ้วนนี่มันทำให้เจ็บมดลูกเหรอคะ แล้วยาก็ไม่ได้มาด้วยนะคะ ไม่ได้ยาไม่ได้อะไรแบบสาเหตุคือเพราะเราอ้วน เราอ้วนก็เลยทำให้เราเจ็บมดลูก แล้วก็บอกให้เราไปออกกำลังกาย แล้วเราจะไปออกกำลังกายยังไงในเมื่อเรายังเจ็บ จะก้าวเท้าเดินเรายังมีความรู้สึกเจ็บอยู่อะแล้วจะไปเดินยังไงคะจะไปออกกำลังกายยังไง เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกแม่ขวัญหน่อยนะคะ ว่าเราจะควรจะออกกำลังกายยังไง ในขณะที่เราปวดมดลูกอยู่ ปวดมดลูกอยู่ แล้วคุณหมอที่คุยกับดิฉันนะเป็นผู้ชายนะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นเพราะคุณอ้วนแล้วก็มาจับที่หน้าท้องดิฉันเนาะดิฉันก็มีลูกสองละก็มาจับหน้าท้องดิฉันแล้วก็บอกว่าเป็นเพราะว่าดิฉันอ้วนแล้วมี fat ดิฉันก็เข้าใจนะคะไอ้เรื่องมี fat เนี่ยมีลูกคนเดียวก็มี fat อยู่แล้วมีสองคนมันก็ต้องมี fat เนี่ย ก็จะนี่ก็มาจับอย่างนี้เลย จับคุณมี fat อ่ะเดี๋ยวดูนะคะนี่ fat คุณมี fat นะคะ คุณมี fat คุณก็เลย พอคุณมี fat คุณก็เลยทำให้คุณเจ็บหน่วงอย่างเงี้ยไม่หายคุณต้องไปออกกำลังกาย ขอถามหน่อยนะคะ ขอถามเลย ถ้าเจ็บอย่างเงี้ย ออกกำลังกายยังไงคะ ใครมีประสบการณ์แบบนี้ช่วยบอกหน่อยนะคะ ออกกำลังกายท่าไหนคะให้มันหายแล้วท่าไหนที่เราจะออกได้คะ นี่คือความอัดอั้นนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาแชร์นะคะ แชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะว่า ใช้วิธีไหนคะ ออกกำลังกายบอกแม่ขวัญด้วย แม่ขวัญอยากรู้ว่าเราจะออกกำลังกายยังไงคะ เออ คนเจ็บมดลูกอยู่ออกกำลังกายยังไงคะ เจ็บอยู่นะคะ จะให้ออกกำลังกายยังไง คือ งงค่ะ งงกับคำตอบที่ได้คืออย่างน้อย แต่แบบว่าเขาก็เช็คนะคะ อัลตราซาวด์เรียบร้อยนะคะ ระบบภายในของดิฉันก็ยังปกติดีนะคะ มดลูกก็โอเค ทุกอย่างโอเคหมดนะคะ ไม่มีเนื้องอกไม่มีซีสต์แต่การที่เราไปตรวจคือเราต้องการจะรู้ว่าในช่องท้องเราเนี่ย คือเป็นยังไงมันโอเคอยู่ไหมมีเนื้องอกหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราปวดนานไงเราปวดนานแล้วเราฉี่บ่อย ฉี่บ่อยมาก ฉี่บ่อยปวดนานเหมือนอาการเป็นคนไปฉี่คั่นน่ะ ยิ่งช่วงที่ใกล้สางหรือช่วงประมาณแบบดึกๆอย่างเงี้ยจะหนาวมากเลยนะคะ เอาเป็นว่าแบบ ฉี่บ่อยมากๆเลยอะ เพื่อนๆก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าเราต้องทำยังไงในส่วนนี้คือ ขวัญก็ไปปรึกษาแพทย์มาแล้วนะคะศูนย์หมอศูนย์เลยนะคะเขาก็บอกว่า ให้ไปลดความอ้วน อันนั้นดิฉันก็เข้าใจนะคะว่าดิฉันอ้วน แต่ดิฉันปวดตอนนี้ดิฉันจะทำยังไงให้มันหายคะแล้วดิฉันจะไปออกกำลังกายยังไง ยาดิฉันก็ไม่ได้นะคะแล้วดิฉันจะไปออกกำลังกายยังไงตอนนี้ดิฉัน ก็คือว่า เอาจริงๆว่าแม่ขวัญจะเดินก็เดินเดินไม่ เดินก็รู้สึกถ่วงอะถ่วงแบบ อยู่ตรง <sighs> พูดยังไงนะแบบผู้หญิงอะเขารู้กันเนาะว่าเหมือนกับประมาณประจำเดือนมาแล้วมันปวดอยู่อย่างนั้นน่ะ มันปวดอยู่อย่างนั้นน่ะ เออ แล้วเราจะทำยังไงแล้วถามว่าเรื่องแบบ เพศสัมพันธ์อะไรนี่ตัดไปเลยนะคะไม่ได้มีอะไรกันหลายเดือนเลยไม่ต้องไปถามถึงว่า เป็นเพราะมีอะไรกันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันปวดมาได้ 2-3 เดือนแล้วค่ะคือไม่ได้มีอะไรกันเลยนะคะพูดตรงๆก็คือผู้หญิงถ้าเจ็บอยู่เขาไม่มีอะไรแน่นอนเขาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์อะไรแน่นอนค่ะ แต่แบบเราก็ต้องการรักษาให้เราเป็นปกตินะคะก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยมาคอมเมนต์หน่อยนะคะว่า เราจะทำยังไงเราใครเคยเป็นอาการแบบนี้มั่งคือขวัญก็ ข้อตอนนี้ก็คือแบบมืดมืดแปดด้านไม่รู้จะรักษายังไงนะคะตอนนี้คือ ถ้าเราอะไปตรวจใช่ไหม เจอว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังโอเคตอนนี้คือเราไม่เจออะไรเลยแล้วก็เรางมหาอะไรไม่เจอเลยว่าทำไมเราเป็นอย่างนี้รู้แต่ว่าเรามีหน้าท้องหมอก็เลยว่าน่าเป็นเพราะหน้าท้องของเราเนี่ยค่ะ ทำให้เราเจ็บมดลูก มั้ง นะคะ อาการแบบนี้ ใคร เป็นนะคะ ก็จะเข้าใจเนาะแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ คือเราก็ มันมีปัญหาต่อการดำเนินชีวิตนะคะ ส่วนใหญ่จะมีปัญหาต่อการดำเนินชีวิตเนาะของผู้หญิงนะคะ มันไม่ได้แฮปปี้นะคะมันรู้สึกแบบ ปวดตุยๆอยู่ตลอดเวลา แล้วคำตอบที่ได้มาจากหมอคือ เจ็บอยู่แล้วให้ไปลดน้ำหนัก <sighs> จะหื้อกูไปลดน้ำหนักอย่างใด กูเตียวกูก็เจ็บแล้ว กูเตียวนักๆ กูก็เจ็บก็หน่วงแล้ว แล้วจะหื้อกูไปลดน้ำหนัก จะเอาแรงเอาท่าไหนไปลดน้ำหนักคะ จะให้ดิฉันไปลดน้ำหนักยังไงคะ เจ็บขนาดนี้นะ จะให้ไปลดน้ำหนักยังไงคะ เออ เนาะ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เท่านี้นะคะ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ การไปอัลตราซาวด์นะคะ ดูระบบภายในของตัวเองนะคะ แต่ไม่ได้อะไรมาเลยค่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ได้แต่คำบอกว่าให้ไปลดน้ำหนักนะคะ ดิฉันจะขอถามนะคะ ถ้าดิฉันเนี่ยไปตัดหน้าท้องเนี่ย หน้าท้องทิ้งนี่มันคงจะทำให้หายใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ ให้ขวัญด้วยนะคะ ว่าขวัญควรจะไปตัดหน้าท้องทิ้งไหม หน้าท้องเนี่ย ถ้ามันเป็นสาเหตุจริงๆเนี่ย ขวัญจะตัดทิ้งนะคะ จะขอตัดทิ้งเลย เพราะว่าลดน้ำหนักคงจะใช้เวลานานนะคะ และตอนนี้ขวัญทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า หนึ่ง เป็นไทรอยด์ อ้วนนะคะ แต่พยายามคุมตัวเองนะคะ สอง เป็นภูมิแพ้ แต่ภูมิแพ้หมอบอกว่าเป็นคนภูมิแพ้ก็ออกกำลังกายได้ แต่เข้าใจค่ะว่าออกกำลังกายได้ แต่ช่วงนี้ดิฉันเจ็บอยู่ ดิฉันไม่สามารถจะไปออกกำลังกายได้ ดิฉันเลยจะขอว่าเป็นว่า จะขอถามเพื่อนๆว่าดิฉันควรจะไปตัดหน้าท้องดีไหม เราตัดทิ้งไปเลยเนาะ ถ้ามาหน้าท้องนี่เป็นอุปสรรคว่ามันหน่วงเนาะ อาจจะเป็นเพราะมันหน่วงให้เจ็บเนาะ เราก็จะไปตัดทิ้งนะคะ น่าจะหาย เขาบอกอย่างนั้นนะคะ น่าจะหาย คือดิฉันคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าหมอบอกว่าให้ไปลดความอ้วนและให้ไปเอาหน้าท้อง ประมาณว่าเป็นแฟตที่หน้าท้องอย่างเงี้ย เมื่อมีแฟตที่หน้าท้อง ขวัญก็ประมวลดูแล้วว่าออกกำลังกายไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ก็ควรจะไปตัดหน้าท้องเนาะ เพื่อนๆว่าไงคะ เราควรไปตัดหน้าท้องทิ้งเนาะ ถ้าตัดแล้วอาการปวดมดลูกน่าจะหายเนาะ เพื่อนๆว่าไงคะ ใครมีประสบการณ์อย่างเงี้ย หรือว่ามีอาการเดียวกับขวัญเนี่ย แล้วไปหาหมอเนี่ย คือปวดมดลูกเป็นเพราะไขมันหรือเปล่าคะ ดิฉันขอถามหน่อยนะคะ เผื่อใครที่เป็นอยู่มีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ขวัญยังไม่เข้าใจอะไรเลย ขวัญอยากให้เพื่อนๆช่วยมาแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็มาบอกวิธีการดูแลการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือยานะคะ ขวัญก็ฉีดแล้วนะคะ กินก็กินแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองหายเนาะ แล้วก็หาทุกวิถีทางเลย ทั้งกิน ทั้งฉีด ทั้งทุกอย่างให้ตัวเองหาย แต่ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็คือแบบ ก็ยังมีอาการแบบหน่วงๆอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มาช่วยแสดงความคิดเห็นกันนะคะว่า ตอนนี้ แต่ถ้าถามว่าไปหาหมอเนี่ย ขวัญไปหามาแล้วนะคะ ไปหาหมอแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วหมอก็ตรวจเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้กล้องส่องเข้าไปซาวด้านในนะคะ ในช่องคลอดเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ว่าอัลตราซาวด์ดูว่าข้างในเป็นยังไง เขาก็บอกว่าทุกอย่างปกติดี แต่สิ่งแรกที่เขาบอกคือ ตั้งแต่ยังไม่ได้อัลตราซาวด์แล้ว เขาบอกว่าคุณมีหน้าท้อง ดังนั้นขวัญก็เลยจะฝากบอกเพื่อนๆทุกคนว่า ถ้าการมีหน้าท้องแล้วทำให้เจ็บมดลูกเป็นเรื่องจริง เพื่อนๆอย่าปล่อยให้มีหน้าท้องเหมือนขวัญนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปพักผ่อนกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ก็ คือไปซื้อยาแก้ปวดมานะคะ แก้ปวดมากินเนาะ เราก็รักษาตัวเองตามอาการ เพราะหมอเขาไม่ได้จัดอะไรให้นะคะ เขาบอกว่า ปวดแบบนี้ให้ไปออกกำลังกายนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ